จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตาย บางคนบอกว่าโลกจะสิ้นสุดลงด้วยไฟ และบางคนบอกว่ามันจะจบลงด้วยน้ำแข็ง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าโลกจะจบลงอย่างไร ทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ้างว่าถ้าผึ้งหายไปจากพื้นโลกมนุษย์ก็จะเหลือเวลาอีกเพียงสี่ปีเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่มันเป็นความจริง ทำไมผึ้งถึงสำคัญมากขนาดนั้น และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตายจริงๆ มันจะเป็นจุดสิ้นสุดมนุษย์หรือเปล่า สงสัยใช่ไหมล่ะ เรามีคำตอบ มนุษย์มักจะรู้สึกสับสนเกี่ยวกับผึ้ง แมลงเหล่านี้สามารถทำอะไรที่หวานเช่นน้ำผึ้งได้ แต่พวกมันยังสามารถต่อยได้เจ็บปวดอีกด้วย ถ้าเช่นนั้นทำไมพวกมันถึงสำคัญ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตายไป นอกเหนือจากไม่มีขี้ผึ้งและไม่มีน้ำผึ้ง เราจะเกิดการสูญเสียมากกว่านั้นอย่างแน่นอน มีผึ้งมากกว่า สองหมื่น สายพันธุ์ในโลก พวกมันเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดของแมลงผสมเกสร และนี่คือวิธีการทำงานของพวกมันผึ้งเข้าเยี่ยมชมดอกไม้เพื่อเก็บน้ำหวาน เกสรจากดอกไม้ แล้วนั่นก็จะเกาะติดไปกับตัวผึ้ง ผึ้งก็จะนำเกสรไปยังดอกไม้อื่นๆ ละอองเกสรบางส่วนไปถูกกับส่วนสืบพันธุ์ของดอกไม้ และกระบวนการผสมเกสรก็เสร็จสมบูรณ์ ผึ้งจำนวนมากมีวิวัฒนาการร่วมกันกับดอกไม้เหล่านี้ และใช่แล้วพวกดอกไม้เป็นส่วนพื้นฐานของวงจรชีวิตของพวกมัน พืชเหล่านี้น่าจะสูญพันธุ์ไปหากปราศจากกระบวนการผสมเกสรโดยผึ้ง ยกตัวอย่างเช่น บลูเบอร์รี่และเชอร์รี่ ต้องพึ่งพาผึ้งถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผสมเกสร กลไกง่ายๆนี้มีหน้าที่ผลิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมล็ดพันธุ์ ผลไม้ ผัก และถั่วที่พวกเราบริโภคในแต่ละวัน แต่มันไม่ใช่แค่พืชที่ต้องขึ้นอยู่กับผึ้ง แม้แต่สัตว์ก็เช่นกัน พวกมันพึ่งพาผึ้งสำหรับอาหารของมัน หากผึ้งหมดไปสายพันธุ์ธรรมชาติของสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะตายเช่นกัน ผึ้งมีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตเมล็ดพันธุ์ ถั่ว เบอร์รี่ และผลไม้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับสัตว์ส่วนใหญ่ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของเรา และจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าโลกที่ปราศจากผึ้งจะตกที่นั่งลำบากในการต่อสู้เพื่อประคับประคองประชากรมนุษย์ทั่วโลกถึง เจ็ดจุดแปด พันล้านคน หนึ่งในทุกๆสามมื้อที่เรากินจริงๆแล้วเป็นเพราะผึ้ง อาหารที่เราคิดว่าหาได้ง่ายจะเห็นการลดลงของการผลิต และซูเปอร์มาร์เก็ตของเราจะมีผักและผลไม้เพียงครึ่งเดียว ตั้งแต่ของพื้นฐานอย่างอัลมอนด์ แอปเปิล บรอกโคลี สตรอเบอรี่ แตงกวา และแม้แต่ฝ้าย จนถึงเมล็ดอัลฟาลฟาที่ผสมเกสรด้วยผึ้ง ของที่ใช้สำหรับการเลี้ยงโคนมก็จะหมดไป คุณพอจะจินตนาการได้ไหมว่าการหยุดชะงักของกุญแจสำคัญในห่วงโซ่อาหารนี้สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้ เพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้น ไอน์สไตน์กล่าวว่าไม่มีผึ้งก็ไม่มีพืช ไม่มีสัตว์ และไม่มีมนุษย์ และนั่นก็ค่อนข้างฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือเราสูญเสียผึ้งไปในอัตราที่น่าตกใจ นักวิทยาศาสตร์และคนเลี้ยงผึ้งจัดการดูแลกับรังของผึ้งและพยายามที่จะหยุดคนไม่ให้ฆ่าพวกมัน และความตื่นตัวในการปกป้องผึ้งไม่ได้ดีขึ้นเลยอาณานิคมของผึ้งจำนวนมากกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความผิดปกติของการยุบอาณานิคม ซึ่งหมายถึงการตายอย่างกระทันหันของฝูงผึ้งที่เหลือไว้เพียงผึ้งที่มีสุขภาพดีเพียงไม่กี่ตัวในรังเพื่อรักษารังเอาไว้ ผึ้งจำนวนมากตายทุกปี และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากิจกรรมของมนุษย์มีส่วนสำคัญสำหรับเรื่องนี้ การใช้ยาฆ่าแมลงมากเกินไปการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้น การเลี้ยงผึ้งที่ไม่ดีและการสูญเสียถิ่นที่อยู่ ทั้งหมดนี้มีผลกระทบต่อประชากรผึ้งแล้วเราจะช่วยได้อย่างไร ในการเริ่มต้นให้เราให้ความรู้ตนเองและคนรุ่นต่อไปเกี่ยวกับผึ้งก่อน ผึ้งไม่อันตราย พวกมันค้นหาดอกไม้และไม่โจมตีมนุษย์จนกว่าพวกมันจะรู้สึกถูกคุกคาม ด้วยความเข้าใจที่ดีขึ้น เราก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพพวกมันมากขึ้นอย่างแน่นอน มาลองปลูกพืชที่เป็นมิตรกับผึ้งกันเถอะ ผึ้งต้องการพฤกษชาติจำนวนมากเพื่อรักษารังให้คงอยู่ หยุดการใช้ยาฆ่าแมลงและปกป้องฝูงด้วยหากคุณพบรังผึ้งโทรหาผู้เลี้ยงผึ้งในพื้นที่ของคุณ สนับสนุนรังผึ้งหากคุณทำได้และเผยแพร่ความรู้ เราเข้าใจว่าเหล็กในของพวกมันเหล่านี้อาจจะเจ็บปวด แต่มนุษยชาติต้องการเพื่อนที่บินได้เหล่านี้ ดังนั้นโปรดทำสิ่งที่คุณทำได้ แสดงให้เห็นถึงความรักธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะรักคุณตอบ มีความรับผิดชอบ เป็นคนดี และมีความสุขอยู่เสมอ และดูช่องของเราต่อไป ค้นหามากขึ้นก็ยิ่งรู้มากขึ้น